ผมขออนุญาตพาทุกคนไป ไปไหนดีอ่ะผมว่าไปไกลๆหน่อยแล้วกันนะครับลงใต้นะครับลงใต้ไปที่จังหวัดพัทลุงนะครับคุณครูศุภิศาอยู่กับเราไหมครับคุณครูจ๋าครับ
สวัสดีค่ะ
เสียงชัดเจน
ได้ยินชัดเจนนะคะ
ครับผมได้ยินครับ
ค่ะค่ะเรียนท่านดรเบญจลักษณ์น้ำฟ้าค่ะ
คุณครู
แล้วก็คุณดรณัฐินี คุณครูสมเกียรติ คุณครูศรีวรรณนะคะ ทีมงานผู้จัดเสวนาทุกท่านค่ะ แล้วก็ผู้ที่รับชมอยู่ทุกช่องทางตอนนี้ค่ะ ดิฉันศุภิศา คะรุณค่ะ ขออนุญาตพอดีอยู่ไกลปืนเที่ยงหน่อยค่ะ สัญญาณไม่ค่อยดีก็เลยเปลี่ยนเครื่องนะคะ ขอขออนุญาตนิดนึงค่ะ
ครับผมเชิญเลยครับ
ค่ะ คือก็เมื่อกี้บอกว่าทำไมถึงมาเป็นครูตือ ตอนนี้ก็คือบอกว่าทำไมถึงมาเป็นครูจ๋าด้วย จะบอกสักนิดนึงนะคะ คือครูจ๋าตั้งตอนแรกเลยเข้ามาสู่การศึกษาพิเศษนี้ไม่รู้จักไม่รู้จักการศึกษาพิเศษเลย แต่ด้วยระบบกลไกอะค่ะ ที่ต้องให้ทุกโรงเรียนเข้าสู่การจัดการเรียนรวมนะคะ ทีนี้ผู้อำนวยการก็บอกว่าครูจ๋าลองไปดูไหมนะคะ ตอนนั้นยังไม่รู้จักค่ะ ก็เลยได้ไปเรียนรู้ระบบการศึกษาการเรียนรวม แต่พอเข้าไปสัมผัสนะคะ รู้สึกผูกพันกับเด็กพิเศษนะคะ มีโอกาสได้ไปดูงานนะคะ โรงเรียนเด็กพิเศษทั่วประเทศไทยค่ะ ก็ต้องขอขอบพระคุณขออ้างถึงนิดนึงนะคะ ท่านดรพัชรีจิ๋วพัฒนกุลค่ะ ท่านเป็นผู้ที่เปิดเส้นทางการศึกษาพิเศษให้ดิฉันนะคะ จนกระทั่งว่ามาเข้าสู่การศึกษาเรียนรวมแบบเต็มตัวนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็เป็นครูจ๋าของเด็กพิเศษ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาค่ะ นี่ก็คือที่มาของครูจ๋าที่ได้มาอยู่ตรงนี้นะวันนี้ค่ะ
ครับผมคุณครูจ๋าครับ